สวัสดีครับท่านผู้ชม ใกล้เข้ามาแล้วครับ กับวันสาบานตนเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีคนใหม่ของสหรัฐอเมริกา ในวันที่ 20 มกราคมของโดนัลด์ทรัมป์ซึ่งเป็นการเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีเป็นสมัยที่ 2 โดยทรัมป์ได้แต่งตั้งว่าที่ที่ปรึกษาความมั่นคงแห่งชาติคนใหม่ นั่นก็คือสสไมค์วอลซ์ซึ่งแน่นอนครับว่า การออกมาพูดใดๆต่อสื่อสาธารณะของเขา จะสะท้อนถึงนโยบายของทรัมป์ตามไปด้วยโดยเฉพาะอย่างยิ่ง มันจะสะท้อนนโยบายกลาโหมต่างประเทศของสหรัฐอเมริกาด้วยครับท่านผู้ชม ซึ่งขณะนี้ดูเหมือนครับว่า สายตาจะถูกจับจ้องไปที่สถานการณ์ในตะวันออกกลางเป็นพิเศษครับ โดยทรัมป์ในสมัยเป็นประธานาธิบดีสหรัฐในสมัยที่แล้ว เขามีนโยบายกับอิหร่าน และบรรดาริ้วล้ออย่างแข็งกร้าวซึ่งแอดมินจะเล่าพอคร่าวๆเป็นสังเขปแล้วกันครับ เพราะหากให้ลงลึกรายละเอียดคลิปจะยืดยาวโดยทรัมป์มีนโยบายเรื่องอาวุธนิวเคลียร์กับอิหร่าน การสนับสนุนซาอุดิอาระเบียให้ถล่มกลุ่มกบฏฮูตี ทรัมป์ยังสนับสนุนให้คนอิสราเอลมีการตั้งถิ่นฐานบนที่ราบสูงโกลันที่ยึดครอง และมีนโยบายในการจัดการกับกลุ่มฮามาสรวมถึงกลุ่มเฮซบอลเลาะห์นั่นทำให้ไมค์วอลซ์ว่าที่ที่ปรึกษาความมั่นคงของทรัมป์ได้ออกมากล่าวก้าวร้าวขึ้นถึงอิหร่านและริ้วล้อ โดยวอลซ์กล่าวถึงกลุ่มฮามาสครับว่า ชาวอเมริกันที่เหลืออีก 4 คนที่ถูกกลุ่มฮามาสควบคุมตัวไว้ในฉนวนกาซา พวกเขาถูกควบคุมตัวไว้นานกว่าตัวประกันที่ถูกจับระหว่างวิกฤตการณ์ตัวประกันชาวอิหร่านในปีพ.ศ. 2522 เสียอีกและเป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้โดยสิ้นเชิง หากคุณรับคนอเมริกันไป คุณจะต้องเจอกับเรื่องเลวร้ายมากมาย ไม่เพียงผลที่จะตามมาทางการเงินเท่านั้น และบางทีอาจถึงขั้นโดนยิงเข้าที่หน้าผากด้วยซ้ำเพื่อไม่ให้กลุ่มติดอาวุธอื่นๆเอาเป็นเยี่ยงอย่าง เขายังพูดถึงปฏิบัติการลับของอิสราเอลกับการระเบิดเพจเจอร์และวิทยุสื่อสารหลายเครื่อง จนทำให้กลุ่มเฮซบอลเลาะห์ระส่ำระสายครับว่าสักวันหนึ่งปฏิบัติการลับดังกล่าว จะถูกยกย่องและเผยแพร่ในรูปแบบหนังภาพยนตร์ระดับฮอลลีวูดซึ่งเป็นปฏิบัติการลับที่กล้าหาญที่สุด และมีประสิทธิภาพที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ยุคใหม่ และเขายังยกย่องอิสราเอลในการเจาะระบบป้องกันภัยทางอากาศของอิหร่านได้สำเร็จอีกด้วย นอกจากนี้วอชยังกล่าวถึงกลุ่มกบฏฮูตีครับว่าทรัมป์มีนโยบายเปลี่ยนกลุ่มกบฏฮูตีให้กลับมามีสถานะเป็นกลุ่มก่อการร้าย โดยหลังจากโจไบเดนถอดชื่อกลุ่มกบฏฮูตีออกจากชื่อองค์กรก่อการร้ายระหว่างประเทศหรือ FTO เมื่อปีพ.ศ. 2564 ฉันรับประกันว่าสิ่งที่คุณจะได้เห็นเร็วๆนี้ก็คือการเปลี่ยนสถานะของพวกเขาจากเดิมที่มีอยู่เป็นองค์กรก่อการร้าย และแม้ว่าปีที่แล้ว รัฐบาลของไบเดนได้ฟื้นสถานะกลุ่มกบฏฮูตีที่ถูกกำหนดให้เป็นผู้ก่อการร้ายระดับโลกขึ้นมาอีกครั้ง แต่ไม่ได้ฟื้นสถานะ FTO ที่เข้มงวดตามมาด้วย ซึ่งเขาจะเร่งดำเนินการ เขายังกล่าวถึงอิหร่านด้วยครับว่า หากอิหร่านเร่งรีบพัฒนาผลิตอาวุธนิวเคลียร์ก็จะเป็นการยั่วยุอิสราเอลให้พวกเขาเร่งโจมตีทางอากาศโดยตรงต่ออิหร่านเช่นกัน ซึ่งสิ่งนี้สหรัฐอเมริกากำลังจับตาดูอยู่ โดยการพูดแบบนั้นนะครับแอดมินมองครับว่า สหรัฐอเมริกาอาจสนับสนุนอิสราเอลให้พวกเขาโจมตีอิหร่านโดยตรง โดยการขายระเบิดทำลายบังเกอร์ใต้ดินขนาดใหญ่ให้ เท่านี้สหรัฐอเมริกาก็ไม่ต้องเป็นผู้เล่นเองแล้วครับ ซึ่งความเป็นไปได้ดังกล่าวเดวิดบาเนียผู้อำนวยการหน่วยข่าวกรองของอิสราเอลหรือกองกำลังมอสซาดแนะนำให้อิสราเอลโจมตีอิหร่านโดยตรง เพื่อตอบโต้การโจมตีด้วยขีปนาวุธของกลุ่มกบฏฮูตีที่โจมตีกรุงเทลอาวีฟเมื่อวันที่ 22 ธันวาคม บาเนียกล่าวระหว่างการประชุมว่า เราจำเป็นต้องโจมตีที่หัว การโจมตีต่อกลุ่มกบฏฮูตีไม่เพียงพอ และแนะนำว่า อิหร่านซึ่งเป็นผู้สนับสนุนหลักให้กับกองกำลังติดอาวุธฮูตีในเยเมน ควรเผชิญกับผลที่ตามมาโดยตรง ส่วนซาอุดิอาระเบียวอสกล่าวว่า เขาจะเร่งฟื้นความสัมพันธ์ระหว่างอิสราเอลกับซาอุดิอาระเบียอีกครั้ง เขาบอกว่า เขาจะสนับสนุนซาอุดิอาระเบียสู้กับอิหร่านและฮูตีในฐานะศัตรูร่วมกัน ส่วนปาเลสไตน์สหรัฐอเมริกาจะนำมาพิจารณาแยกต่างหากกับประเทศในตะวันออกกลาง โดยมีซาอุดิอาระเบียเป็นผู้นำหลัก ซึ่งในสมัยที่แล้ว ทรัมป์ก็ได้เจรจาไว้แบบนี้แหละครับ และซาอุดิอาระเบียก็ยอมรับข้อเสนอ และหากจะขยายความนั่นก็คือสหรัฐอเมริกาจะกลับมาอนุญาตให้ขายอาวุธให้กับซาอุดิอาระเบียอีกครั้ง ตามที่แอดมินได้วิเคราะห์ไว้ในหลายคลิปก่อนๆนั่นก็คือกลุ่มฮูตีจะเป็นรายต่อไปที่ถูกล้างบาง ส่วนอิหร่าน อิสราเอลก็จะถล่มโรงงานอาวุธนิวเคลียร์ครับท่านผู้ชม และนั่นก็คือข่าวสารและสาระ ที่นำมาฝากท่านผู้ชมครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณครับ